สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีจะเป็นการอัปเดตนะคะ ปรับสมดุลฮีโร่ว่า patch หน้าเนี่ยนะคะ หรือว่า patch ใหม่เนี่ยนะคะที่ re-rank วันนี้นะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ ตอนนี้เซิร์ฟปิดถึงบ่ายสองนะคะอ่ะปรับสมดุลฮีโร่บทที่หนึ่งนะคะ ที่เปลี่ยนรูปแบบหลักๆ ก็จะเป็นโซนแบบ support แล้วก็จะมี assassin มา แล้วก็จะมีตีมี่โอมานะคะ มีเทน มีช้าง มีตัวอะไร ลัมเบอร์ มีมีน่านะคะ มีโมเรน มีตัวตัวอ้อยนะคะ เออ แล้วก็จะมีปรับประสิทธิภาพการต่อสู้นะคะ จะเป็นเพนซิป แล้วก็ไอรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่านเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านก็ดูคลิปเรานะคะ แล้วก็ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวตีมี่นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มระยะ skill นะคะ จาก หก เป็น แปด ยืนนิ่งตอนใช้ skill นะคะ จาก เจ็ด วิเป็น สี่ วินะคะ อันนี้น่าจะเป็น skill ultimate นะคะ แล้ว skill ที่หนึ่งนะคะ เพิ่มพลังป้องกันก่อเวทให้ใช้ skill นะคะ อ่า เป็น support ที่ล้าหลังนะคะ เขาก็เลยปรับให้มันเอาตัวรอดได้นะคะต่อไปตัวโอมานะคะ โอมาเคยรับการปรับครั้งใหญ่ก่อนหน้านี้ จึงกลายเป็นตัวเลือกต้นๆในสายแท้ง แต่ตอนนี้กลับเป็นฮีโร่ที่ถูกลืมนะคะ เราอยากให้โอมานะคะแบบ อ่า ง่ายๆนะคะ คืออยากให้โอมากลับมามีคนเล่นนะคะ เขาก็เลย buff มาประมาณนี้นะคะ เราจึงได้เพิ่มการ stun skill ที่หนึ่ง การเคลื่อนที่นะคะ รวมถึงยังปรับ skill ที่สอง โดยลด cooldown และลบล้างการจำกัดของฮีโร่นะคะสำหรับ skill passive เราควรเราเอา cooldown ในตัวออกนะคะอ่ะ ช่วยโอกาสด้วยตัว skill ให้มีโอกาสทำให้ stun ได้และลดโอกาสการเกิดซึ่งที่จะพึ่งดวงมากขึ้นนะคะ คือลด cooldown แล้วก็เพิ่มความแรงแล้วก็ลดความเร็วลงเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็น skill ที่หนึ่งนะคะ ก็คร่าวๆนะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ถ้าใครอยากได้ละเอียดเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัวมาก แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการไอ้ skill ที่สองดิ สัดส่วนลดความเร็วนะคะ เป็น สามสิบถึงห้าสิบ cooldown นะคะ ห้า วินะ จาก หก วินะคะ แล้วก็ mana นะคะ สามสิบบวกสี่นะคะ skill ultimate ก็จะ ตอนใช้ skill จะไม่สามารถใช้งาน skill ที่หนึ่ง mana หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สามสิบ นะคะ นี้เปลี่ยนเป็น ต่อไปตัวเทรนนะคะ ตัวเทรน มีกลไกการโจมตีที่ค่อนข้างล้าหลังนะคะ คือปรับใหม่นั่นเองนะคะ <laughs> skill สองโจมตีโดยเป้าหมายได้ยาก และทำให้ล้วงฮีโร่แนวหลังได้ยากนะคะ เราจึงทำการปรับเพื่อให้สามารถบุกและเปิดไฟได้ง่าย damage จาก ultimate ก็จะทำให้สามารถบุกได้ดีกว่า เราจึงว่าหลังจากการปรับทำให้ฮีโร่ตัวนี้ถูกหยิบขึ้นมาอยู่ในเลน Dark Slayer มากขึ้น อ๋อ คือเขาอะอยากให้หยิบตัวเทนอะขึ้นมาอยู่ในเลน Dark นะคะ เขาก็เลยปรับใหม่อ่า ทุกครั้งที่เทนจะปล่อย skill สามารถเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา เพิ่มระยะโจมตีและเพิ่มโบนัส ความเสียหายจากกายภาพ หกเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตสูงสุดเอ้ย น่ากลับมาเล่นนะเนี่ย ลบนะคะ อันนี้ skill ที่หนึ่งลบอันนี้ออกนะ นำการป้องกันการหยุดชะงักออก หาก skill cooldown จังหวะที่ลด cooldown ด้วยนะคะ จาก สิบสองจุดเลเวลแปด เป็น สิบจุดศูนย์สี่ ต่อเลเวลนะคะ โอ้คลิปนี้ยาวมาก skill ที่เสียงเริ่มแหบนะคะ <laughs> skill ที่สองนะคะ เดิมนะคะ ร่าย skill อยู่กับที่ใหม่ คือปรับใหม่นะ กระโดดไปตามจุดแล้วค่อยปล่อย skill ไกลสูงสุด สามจุดห้า M สามารถข้ามกำแพงได้ เฮ้ย มันทำไมมันมันมันชักจะโหดเกินไปละ ลบลบเอฟเฟกต์ลดความเร็วนะคะ ลบออกนะ แล้วก็ mana นะคะ จาก เจ็ดสิบห้าบวกห้า เป็น ห้าสิบบวกห้า นะคะ ประเภทความเสียหาย ความเสียหายเวท เปลี่ยนเป็นความเสียหายกายภาพ เฮ้ย เฮ้ย มันชักจะน่าเล่นเกินไปละ เพิ่มนะคะ หากถูกขัดระหว่างทาง จะลดลงเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อ่ะ Ultimate Skill นะคะ โอ้ เป็นความเสียหายพื้นฐานนะคะ เป็นจาก ห้าร้อย บวก สองร้อยห้าสิบ ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดเก้า เอ ดี นะคะ เปลี่ยนเป็น สี่ร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อเลเวล ความเสียหายจริงนะคะ เพิ่มลดความเร็ว ห้าสิบ เป็นเวลา สอง วิ mana นะคะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สิบห้า ต่อเลเวล เป็น ร้อย บวก ยี่สิบห้า ต่อเลเวลนะคะ แก้ไขบั๊กเมื่อ Visual Effect นะคะ กับความเสียหายจริงไม่ตรงกัน เออ เอาดิ น่ากลับมาเล่นมาก ปรับเยอะมากนะคะ ตัวเทน ต่อไปตัวชักหน้านะคะ อ่ะ ทุกๆ ทุกหกวิจะปล่อยเองที่ลบออกนะ ความเสียหาย สิบ สถานะผิดปกติทั้งหมดแก้ไขนะคะ เพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแล้วก็เปลี่ยนเป็นเพิ่มความเร็ว สิบห้า เป็นเวลา สอง วิไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ชักหน้าเป็น support ป้องกันสถานะที่โดดเด่น เราหวังว่าการปรับครั้งนี้จะช่วยให้การป้องกันนะคะดีกว่าเดิม ประมาณนี้นะคะ โอ้ปรับเยอะมาก สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ถูกควบคุมและปลอดสถานะ ศูนย์จุดห้า วิ เมื่อใช้ skill กลับได้รับความเร็วการเคลื่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย สอง สะสมได้ ห้า ครั้งนะคะ ทุกครั้งจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหาย สอง passive นะคะ ทุก หก วิจะปล่อยเอง หนึ่ง ครั้ง เดี๋ยวรอดูว่า เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูนะคะว่าตัวที่ปรับมา patch ใหม่เนี่ยเขาจะเล่นกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราแบบลองไปทดลองเล่นก่อนนะ Ultimate นะคะ ที่ลบออกความเสียหาย สิบ ลด cooldown skill สอง ห้า วิ ผลลบผลเมื่อใช้ Ultimate นะคะ จะทำให้ cooldown skill หนึ่งเหลือ หนึ่ง วิ เมื่อใช้ skill ที่สอง แต่ใช้ไม่แต่ไม่ใช้ mana สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ เพิ่มเกราะป้องกันให้กับตนเองและทีม แก้ไข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วเปลี่ยนเป็นจาก ยี่สิบ นะคะ เป็น สิบห้า ระยะเวลานะคะ เพื่อนร่วมทีม หนึ่ง วิเป็น สอง วิ อ่ะ ตนเองนะคะ จาก สาม เป็น สอง วิ ป้องกันเกราะนะคะ ห้าร้อย บวก ห้าร้อย ต่อเลเวล โอ้โห โอ้โห เรานี่ร้องโอ้โหเลยนะคะ แลมเบอร์นะคะ โอ้โห พูดเลย แลมเบอร์ตกกระป๋องมานาน เราอยากให้เขามีความสามารถในแรงขึ้นนะคะ ก็เลยปรับ อ่า ปรับ cooldown นะคะ แล้วก็เพิ่มความแรง cooldown นะคะ จาก หก วิเป็น สิบสองถึงเก้า ลบสิ่งที่ลบออกนะคะ ลดความเสียหายจากศัตรู สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ผลักศัตรูที่ใกล้ที่สุด ถอยหลัง หากไปชนกับศัตรูคนอื่นจะทำให้ศัตรูคนนั้นลอยหนึ่งวิ เฮ้ย มันแรงจังวะทุกคน skill ที่สองนะคะ cooldown จาก สิบ เป็น แปดถึงหก วินะคะ ลดความเสียหาย เลยลดความเร็วเล็กน้อยขออภัยด้วยนะคะ แล้ว mana นะคะ จาก เจ็ดสิบห้า บวก ห้า นะคะ เป็น สี่สิบ บวก แปด เพิ่มนะคะ ลดค่าเสียหายศัตรูที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ultimate Skill นะคะ เปลี่ยนความเสียหายเวท โดด โดนครั้งแรกนะคะ สามร้อยถึงห้าร้อย บวก แปด พลังชีวิตสูงสุดความเสียหายต่อเนื่อง เจ็ดสิบห้าถึงยี่สิบห้า เอ้ย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก เปอร์เซ็นต์ บวก สองเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตสูงสุดนะคะ ต่อไปตัวมีน่านะคะ เราเคยคิดว่าการใช้ mana ของ skill ที่หนึ่งเยอะเกินไปจึงได้ทำการปรับนะคะ skill ที่หนึ่งนะคะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเสริมพลัง skill ที่สองนะคะ จากใช้ mana ห้าสิบ เป็น ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย อันนี้ปรับอ่าไม่มากนะคะ ต่อไปตัวโมเลน โอ้ โมเลนปรับเยอะนะเนี่ย ปรับเยอะมากนะคะ โมเรน อ่ะ เราพูดกันคร่าวๆนะคะ โมเลนเป็นแบบฮีโร่ที่ไม่ค่อยถูกเลือกเขาก็เลยปรับมานั่นแหละนะคะ ส่วนมากฮีโร่ที่ปรับอ่ะก็จะเป็นฮีโร่ที่แบบคนไม่ค่อยเล่นกันอ่ะ แล้วอยากให้คนกลับมาเล่นอะไรเงี้ยนะคะ อ่า passive นะคะ การโจมตีธรรมดา เจ็ด จาก เจ็ด นะคะ เป็น หกจุดห้า ระยะห่างการโจมตีแต่ละครั้งนะคะ หนึ่ง วิเป็น ศูนย์จุดแปด วิ ค่าโจมตีพื้นฐานนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง พลังป้องกันเกราะเวทนะคะ ยี่สิบห้าบวกเก้า เป็น ยี่สิบห้าบวกสอง นะคะ ซี เอช จุดเลเวล <laughs> skill ที่หนึ่งนะคะ cooldown ก็จาก เก้า เป็น สี่จุดห้า วิ skill ที่สองนะคะ mana จาก เจ็ดสิบ ก็เป็น หกสิบ ระยะ skill นะคะ จาก แปด เอ็ม ก็เป็น หก เอ็ม cooldown นะคะ สิบเอ็ด วิ จาก สิบสอง ลบหนึ่ง วิต่อเลเวลนะคะ เป็น สิบเอ็ด วิลบ ศูนย์จุดห้า วิต่อเลเวลนะคะ ultimate ก็คือเพิ่มความแรงขึ้นมาเยอะมากนะคะ ความเสียหายพื้นฐานนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อยห้าสิบ บวก หกสิบ ต่อเลเวล เป็นบวก เจ็ดสิบห้า ต่อเลเวลนะคะ แล้วก็บวก ศูนย์จุดสาม เอ ดี แล้วบวก ศูนย์จุดหก เอ ดี ultimate cooldown สามสิบห้า เป็น สี่สิบ วิลบห้า นะคะ ultimate เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จาก สาม เอ็ม เป็น สามจุดสอง เอ็ม ระยะ ultimate นะคะ จาก แปด เป็น เจ็ดจุดห้า กลไกที่ยกเลิกนะคะ เมื่อถูกผลักด้วย skill ที่สอง จนเข้าไปใช้ในระยะ skill ultimate จะถูก stun หนึ่งวินะคะ ต่อไปตัวน้องอ้อยของเรานั่นเอง โอ้คลิปนี้ยาวมากนะคะ การปรับเล่นเล็กน้อย เพื่อทำให้ระหว่างที่ใช้ skill และ skill ที่ ultimate สามารถใช้ Challenger skill ที่หนึ่งได้ skill ได้นะคะ ยกเว้น flicker เราหวังว่าจะเพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นนะคะ ไม่สามารถใช้ Challenger Skill และสามารถใช้ Challenger Skill ได้ทั้งหมดยกเว้น Flicker ก็คือเปลี่ยนมานะคะ จากที่ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากการใช้ Ultimate นะ ต่อไปตัวไอรินะคะ ไอริยังคงความแข็งแกร่งหลังจากถูก nerf หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่แกร่งพอ Ultimate ทำให้เธอมีความคล่องตัวเสถียรเกินไป ซึ่งทำให้เธอมีข้อผิดพลาดสูงดังนั้นเราจึงได้เพิ่มข้อจำกัดบางประการในครั้งนี้นะคะ และลดเอฟเฟกต์การ slow passive ลง แต่เรายังเพิ่มโบนัสสำหรับการโจมตีแทนที่นะคะ จาก Ultimate นะคะ ได้รับ Dragon Mark นะคะ เมื่อร่าย Ultimate จะได้รับ Dragon Mark หนึ่งอัน หนึ่ง stack นะคะ ต่อจำนวนฮีโร่ที่โดน skill นี้จาก สอง stack ก็เป็น หนึ่ง stack นะคะ ต่อไปตัวเพนของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ระยะระยะห่างระหว่างการโจมตีจาก ศูนย์จุดแปด วิเป็น หนึ่ง วินะคะ สิ่งที่ เพิ่มเข้ามานะคะ หลังใช้ skill เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ สาม ครั้งนะคะ skill ที่หนึ่งนะคะ แก้ไขสิ่งที่แก้ไขนะคะ ร่างอมตะไม่มี bug การแสดงผลนะคะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นได้รับการลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ทันทีหลังจบเอฟเฟกต์จะเข้าสู่ cooldown และ skill ที่สองนะคะ ยืนนิ่ง ตอนใช้ skill บวก สอง วินะคะ ไม่สามารถโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill ได้ สิ่งที่ลบออกนะคะ ระหว่างใช้ skill จะลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซิปนะคะ บอกว่า อ่า ที่อัปเดตมาใหม่นะคะ คือไม่สามารถ skill ที่สองนะคะ อม creep ป่าไม่ได้แล้วนะคะ อมได้แต่ อ่า เพื่อนในทีมแล้วก็ ฮี อ่า creep ที่มันตีป้อมนะคะ สรุปมาสั้นๆนะคะ ประมาณนี้ เขาว่าซีบอะซีบอะโดนหนักมากนะคะ patch นี้ อ่า พื้นฐานนะคะ และโจมตีธรรมดาจาก สาม เป็น สองจุดห้า นะคะ passive นะคะ เมื่อพองตัวจะสร้างความเสียหายเวทเป็นวงกว้างนะคะ เมื่อพอง เมื่อตัวพองจะได้รับการยกเว้นความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า skill ที่หนึ่งนะคะ จาก สองร้อย อันนี้เป็นความเสียหายพื้นฐานนะคะ สองร้อยบวกแปดสิบ เป็น สี่ร้อยบวกแปดสิบ ความเสียหายต่อเนื่องนะคะ บวก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า บวก สิบห้า บวก ศูนย์จุดสอง เอ พี นะคะ เป็น ร้อยบวก ยี่สิบ บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เอ พี ลดค่าเสียหายเวทโจมตีธรรมดาโดนเป้าหมายนะคะ มานาจาก เจ็ดสิบห้า เป็น หกสิบ cooldown จาก หก วิเป็น ห้า วินะคะ อ่ะ skill ที่สองเนี่ยนะคะ อม creep ป่าที่ลบออกนะ อ่า มอบตัวต้านความเสียหายให้เพื่อนร่วมทีม เมื่ออมเพื่อนนะคะ คือ โอ้ย ลดความเสียหายให้กับฮีโร่ฝ่ายเดียวกันระหว่างการอมนะคะ อันนี้ที่เอาออกนะ คือโดนหนักมากนะคะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ซิปจะอ้วนขึ้นและลดความเร็วการเคลื่อนที่ ก็คือ nerf นั่นแหละนะคะ nerf ซิปนะ เมื่อการชาร์จสิ้นสุดลงก่อนกำหนด cooldown จะลดลงเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โล่ของเพื่อนร่วมทีมนะคะ จาก สี่สิบ บวก แปดสิบ ต่อเวลนะคะ แล้วก็บวก ศูนย์จุดสี่ เอ พี เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของซิปนาน สาม วินาที cooldown skill นะคะ สิบ ถึง ศูนย์จุดหก เลเวลนะคะ ไปถึง สิบสอง ถึง ศูนย์จุดหก ต่อเลเวลนะคะ ใช้ mana นะคะ จาก หนึ่งร้อยสิบ เป็น แปดสิบ นะคะ Ultimate Skill นะคะ ความเร็วเดิมนะคะ สิบเอ็ด วินะคะ เป็น สิบสอง ต่อวิ อ่า cooldown นะคะจาก ห้าสิบ ถึง ห้า เลเวลนะคะ เป็น สี่สิบห้า ต่อ ห้า เลเวล อ่ะ อันนี้ก็จะมีแบบ buff nerf ครั้งที่หนึ่งนะคะ เป็นปรับสมดุลฮีโร่ครั้งที่หนึ่ง ซิปโดนหนักมากนะคะ แล้วที่เหลือก็ ปรับอันนี้ก็ฝั่งนี้จะเป็นปรับรูปแบบการเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้นะ คือ ก็จะมีเนี่ย ตัวที่น่ากลับมาเล่นนะคะ ก็คือตัวเทน เนี่ย ตัวเนี้ยกับตัวตัวเนี้ยค่ะ ตัวน้องอ้อยของเรา คือว่าใครเจอแพทนี้ก็คือแบนน้องอ้อยนะคะ แบนน้องอ้อยไปก่อนเลย ที่เหลือก็ตามตามกันนะคะ ต้องรอดูนะคะว่า จะปรับเปลี่ยนการเล่นเดี๋ยวต้องไปรอดูการเล่นนะคะอ่ะเดี๋ยวพัก สมองกันสักแป๊บนึงนะคะ เข้าสู่ช่วงว่าแพทใหม่เนี่ยนะคะ จี เอ็ม จะแจกอะไรฟรีบ้าง มากันนะคะ ตรงนี้จะเป็นสำรวจดินแดนมังกรวันที่ยี่สิบสี่นะคะ บอกว่าแล้ว skin แวนต้องแจกฟรีแน่นอน แล้วก็จะมี คืออึ้งตรงที่แจก skin ฟาเรนนะคะ คืออุ้ยมาใหญ่มีบัตเตอร์ฟลายฟาเรนเอมิลี่มีอันนี้น่าจะทาร่านะคะ ไม่แน่ใจ นะ แล้วก็มีอั่งเปาปีใหม่รับของรางวัลฟรีนะคะยี่สิบเก้านะคะ แล้วก็ใช้ skin รีเจนฟรีพร้อมเปิดเล่นฟรีทุกฮีโร่นะคะ ออน skin อันนี้คือใช้ skin ฟรีนะคะ ไม่ได้แจกแต่อันเนี้ย อันนี้น่าจะรับ skin ฟรี และ login เล่นเกมนะคะ รับอิโมจิ และกรอบโปรไฟล์ limited ฟรี โอ้โห ฟรีนะคะ เน้นย้ำว่าฟรี ก็จะมีคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ buff nerf ฮีโร่ล่าสุดกันดีกว่านะคะ มาต่อกันที่ buff nerf ฮีโร่นะคะ คือคลิปนี้อ่านยาวๆมาก ตัวที่ตัวที่ nerf เนี่ยนะคะ สมควรโดน nerf แล้วนะคะ เพราะว่าโหดมากริปโป้ patch ที่แล้วคือโหดมากนะคะ ใช่ควร nerf นะคะ กับตัวเนี้ย support เนี่ยก็ nerf ไปเลยนะคะ ตัวที่ buff มาคือเอาใจใส่ลอเลี้ยวนะเอาใจสาย mage นะคะ เขาว่าละลอเลี้ยวต้องแบบ buff มานะคะ จะมีตัวอาญาที่ buff มานะคะ โอ้อาญาแค่นี้ก็โหดแล้วนะ จะมีอาญานะคะลอเลี้ยว เอ่ออันนี้ชื่ออะไรนะ โอโอเมนปะอ่ะโอเมนจะมีตัวพ่อมดอะแล้วมีทาร่านะคะ ตัวที่ nerf จะมีริปโป้มีทอนแล้วก็มี mage อะชื่ออะไรไม่รู้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่านะคะ ตัวอาญานะคะ เป็น ลดความ skill ที่หนึ่งนะคะ ลดความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดความเร็วนะคะจาก สามสิบ จาก สามสิบ ทุก ห้าสิบ เอ พี บวกหนึ่งนะคะ เป็นลดสามลดลดความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์บวก สี่เปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลนะคะ คือคลิปนี้อ่านยาวมากนะคะ อาจจะแบบลิ้นพันนิดหน่อยนะคะ เป็นคลิปที่นานที่สุดแล้วนะ นี่นะคะ skill ที่สอง เกราะป้องกันนะคะ อ่ะ เป็นสีเราขออ่านแค่ตัวสีเหลืองนะคะ เพื่อจะแบบความรวดเร็ว มันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ คือจะให้อันนี้มาอ่านนะ แล้วดูคร่าวๆนะคะ สี่สิบสอง สี่ร้อยยี่สิบห้า บวก เจ็ดสิบ ต่อเลเวลนะคะ บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เอ พี บวก หกเปอร์เซ็นต์ โบนัสพลังชีวิตนะคะ และเพิ่มเกราะเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก ห้าสิบ เป็น ร้อย โอ้โห skill ultimate นะคะ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตัวต่อไปนะคะ ตัวริปโป้ ริปโป้เก่งในตำแหน่งฟาร์มนะคะ เราจึงปรับให้ให้โดดเด่นให้น้อยลง อันนี้ก็ buff นะ เอ้ย nerf มานะคะ ลิ้นพัน เป็นการลด cooldown ของ skill ที่สองของเขา เมื่อการโจมตีต่อสู้นะคะ สิ่งนี้จะใช้ไม่ได้ในป้อมอีกต่อไปนะคะ และเอฟเฟกต์จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี creep ป่าและ creep เลน Ultimate Skill นะคะ เมื่อโจมตีธรรมดาหรือใช้ skill ฟาดโดนศัตรูนะคะ จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะคะ ไม่มีผลต่อป้อม และเอฟเฟกต์จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี creep ป่าและ creep เลน ไม่มีผลต่อป้อมแล้วนะคะ คือ skill ultimate นะ และเอฟเฟกต์จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี creep ป่าและ creep เลน โอ้ คือโดน โดนหนัก โดนหนักนะคะ ต่อไปทอนน้องทอนนะคะ อ่า คือตอนนี้มีความนิยมและอัตราความชนะค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลย nerf มา <laughs> skill ที่สองนะคะ เพิ่ม อ่า จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวิเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวิ ก็คือไม่ได้โดนหนักมากนะคะ ตอนนี้ชื่อเนี่ย แอดเนต แอดเนตนะคะใช่ปะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เราชอบอ่านชื่อฮีโร่ผิดอ่ะ อ่า สัดส่วนการลดความเร็วนะคะ จาก ยี่สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซ้อนทับกันได้นะคะ passive นะคะ ลด cooldown ของการที่อัตราการฟื้นฟู mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ต่อไปนะคะ ตัวรอเรียวแม่ก็คือแม่นะคะ passive นะคะ ค่าฟื้นฟูนะคะ สิบ ร้อยสิบ บวก แปด ต่อเลเวลนะคะ เป็น ร้อยยี่สิบ บวก สิบ ต่อเลเวล อ่า การต่อสู้ใน สนามรบตอนนี้ค่อนข้างดุเดือดนะคะ จึงทำให้พลังการรบของลอเรียวนะคะ ตามไม่ทันยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ โอเมก้า อ่า <laughs> ลืมชื่อฮีโร่ไง โอเมก้านะคะ การปรับครั้งที่แล้วทำให้ ความสามารถการบุกของโอเมก้าลดลงนะคะ เรายังปรับ คืนมาและยังเพิ่มความสามารถอื่นนะคะ จะเป็นการปรับ skill ที่สองนะคะคะความเสียหายต่อครั้งนะคะ ศูนย์จุดสอง เอ ดี บวก หนึ่ง พลังชีวิตเป็นปูเป็นนะคะ ศูนย์จุดสองห้า เอ ดี บวก หนึ่ง พลังชีวิตสูงสุดของตนนะคะ ความเสียหาย skill นะคะ ห้าสิบ บวก ยี่อ่าห้าสิบบวกห้าสิบ ต่อเวลนะคะ บวก หนึ่งจุดศูนย์ เอ ดี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง เก้า พลังชีวิตสูงสุดของตนนะคะ cooldown นะคะ จาก สิบ ถึง ศูนย์จุดหก เปลี่ยนมาปรับมาเป็นนะคะ สิบ ถึง ศูนย์จุดสี่ ต่อเวลนะคะ ต่อไปตัว Xnet พ่อมดของเรานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเพิ่มโบนัสความเสียหายนะคะ ห้าสิบ บวก ห้า เลเวล บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เอ พี นะคะ skill ที่หนึ่งนะคะ ความเสียหายนะคะ ปรับมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ ถึง บวก ศูนย์จุดหก เอ พี นะคะ อ่า แล้วก็ cooldown ultimate นะคะ จาก ยี่สิบสี่ ถึง สี่ วิ ปรับมาเป็น ยี่สิบสี่ วิเลยนะคะ ต่อไปตัวทาร่านะคะ เราต้องการเพิ่มความคล่องตัวของทาร่านะคะ เมื่อเธอต่อสู้กับศัตรูอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเราจึงให้ความสามารถในการโจมตีปกติของเธอ ในการลด cooldown ของ skill หนึ่งของเธอนะคะ เพื่อแลกกับการเพิ่ม cooldown พื้นฐานของ skill หนึ่งของเธอเล็กน้อยนะคะ skill ที่หนึ่งนะคะ ทาร่านะคะ การโจมตีปกติโดนศัตรูฮีโร่นะคะ สามารถจะสามารถลด cooldown นะคะ skill หนึ่งลง หนึ่ง วินาทีนะคะ ลด cooldown นะคะ สิบเอ็ด วิถึง ศูนย์จุดหก วินะคะ ไปถึงปรับมาเป็นนะคะ สิบสาม ถึง ศูนย์จุดหก วิต่อเลเวลนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอ่านคำไหนผิดหรือว่า อ่าผิดพลาดจริงๆก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ เดี๋ยวเราอ่ะจะให้ลิงก์ตรงนี้นะคะ ไว้อ่านนะคะ ก็จะมีปรับสมดุลฮีโร่กับอันนี้นะคะ แล้วคลิปกิจกรรมเดี๋ยวทยอยอัพลงให้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ